มาเบิ่งเนื้อ 100 บ้านผมครับ ได้เยอะขนาดใดครับ นี่ครับ ตับ แล้วก็เนื้อครับ นี่ สองอย่างนี่ 100 ครับ นี่ครับ เนื้อกับตับสองอย่างนี่ 100 ครับ ได้เยอะมากเลยนะ ถ้าเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบนี่ได้ประมาณสามจานนะ ขนาดนี้นะครับ ไปลงมือหั่นกันเลยครับ ครับ เมนูมื้อนี้ครับ สิก้อยตับครับ ก้อยเนื้อแหละ แต่เน้นตับเยอะๆ ต่อไปก็เป็นการปรุงครับ ผมจะเอาเลือดลงไปผสมก่อนนะ สูตรผม เพื่อที่ให้เนื้อมันแดงๆ ครับ เนื้อมันแดงๆ มันจะได้น่ากินน่ารับประทานเนาะ มันลาบออกมาเนื้อซีด คือจั่งเนื้อหมูมันก็บ่เป็นตากินครับ ก็ต้องเอาเลือดเข้าไปผสมให้เนื้อมันแดงครับ นะ นี่คือสูตรผมครับ หรือถ้าผู้ใดมักขี้เพี้ยมักขมก็เอาขี้เพี้ยไปผสมพร้อมเลยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ใส่ขี้เพี้ยนะ ได้อย่างนี้นะครับ นี่ ต่อไปเป็นพริกป่น ต่อไปพริกป่นครับ อย่าเผ็ดหลาย เผ็ดแล้วกินบ่ได้ ยากเจ้าของเด้ บ่ยากคนอื่นเด้ เผ็ดหลาย ข้าวคั่วครับ ผงชูรสครับ น้ำปลาครับ เสร็จแล้วก็ใส่ดีที่เขาให้มานี่นะ มันจะขมๆ นิดนึง ผู้ใดมักขมหลายก็ใส่ดีขวดเข้าไปอีกนะครับ ถ้ามักขมหลายนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็หั่นผักใส่เป็นอันกินเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย นี่ครับ ก้อยเนื้อผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก้อยเนื้อเน้นตับเยอะๆ ครับ มื้อนี้กินข้าวแลงนำกันครับ ครับ ก้อยเนื้อผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เน้นตับเยอะๆ ครับมื้อนี้ ว้า มากินนำกันครับ อาทิตย์ที่แล้วลืมก้อยเนื้อเลยวันหยุด อาทิตย์ที่แล้วเนาะ มัวแต่ยุ่งๆ เลยลืมบ่ได้ก้อยเนื้อเลย ปกติผมสิจัดเมนูดิบๆ ทุกอาทิตย์นะครับนะ นี่ก็เลยเป็นมากินมื้อวันจันทร์แทน วันจันทร์ก็ไปลงวันอาทิตย์ เอ้ย ลงวันจันทร์ก็ไปลงวันอังคารคลิปอะ โอ้ ข้าวก็ฮ้อน เพิ่งนึ่งใหม่ๆ ฮ้อน หิวข้าวก็หิว ไปแล่นออกกำลังกายมาค่ำโพดมื้อนี้ คาแต่เบิ่งผู้สาวอยู่หลาย เลยค่ำ นี่ครับ ที่จริงเขาเรียกว่า ผักสลัดน้ำ ผักสลัดน้ำหรือว่าผักวอเตอร์เกรสนะครับนะ ผักนี่มันจะกรอบมากเลยนะครับนะ เนี่ย นี่ผมเก็บมาใหม่ๆสดๆเลยนะ เก็บมาอยู่หน้าบ้าน มันจะกรอบมากเลย ผู้ใดอยากได้ก็ไปหาเสิร์ชเบิ่งในเน็ตเอาแล้วกันนะครับ มันชื่อผักสลัดน้ำหรือว่าผักวอเตอร์เกรส ผมก็เอิ้นติดปากมาแต่ผักกาดน้ำ ผักกาดน้ำ ลูกน้องพาเอิ้น อันนี้ยอดบักกอก เก็บอยู่หน้าบ้านคือกัน นี่แหละครับ เนื้อ 100 บ้านผมได้หลายบ่จะว่านะ ถ้าไปเฮ็ดใส่จานใส่ผักหลายๆขายนี่ก็ได้ประมาณสามจานแหละนะ โอ้ย ข้าวก็ติดมือ ได้หลายคักหลายแน่เนื้อเว้ย 100 กินข้าวนำกันครับ ก้อยเนื้อมื้อนี้ เน้นตับเยอะๆ โอ้ย ข้าวคือติดมือแกวะ โอ้ย น่าเกลียดเนาะ กินข้าว ข้าวติดมือคือ กินพร้อมคนอื่นบ่ได้ อายเขาเลยเนี่ย ตาย ตาย ข้างล่างนี่บ่อนโมเดลนะครับ รองเท้านะ <laughs> แต่คนอื่นโมเดลซั่นว่า คือปกติผมขายรองเท้าอะนะ ขายรองเท้า อาชีพเสริมครับ อาชีพหลักคือรับราชการ โอ้ ข้าวติดมือแท้วะ ห่วงเลย เดี๋ยว ขอตัวไปล้างมือก่อน เดี๋ยวสิมากินใหม่อยู่ แป๊บหนึ่ง ไปล้างมือมาละ ค่อยจับเอาบัดนี้ จับแฮงบ่ได้ มันติดมือ โอ้ย กินไปว่าบักหลายแล้วยังเหลือส่ำเก่าอยู่ เนื้อเพิ่นได้หลายคักอีหลีนะครับนะ สุดยอด เนื้ออยู่นี่ โล 270 บาท พูดถึงว่าเนื้อความสดเนี่ยมันก็สู้บ้านเฮาบ่ได้นะ บ้านเฮาเพิ่นสิขายซุมื้อเนาะ อันนี้เพิ่นขายจนเบิดเพิ่นจั่งฆ่าใหม่ แต่ว่าที่ฆ่าแน่นอนคือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เนี่ยเพิ่นฆ่าแน่นอน แต่ว่าวันปกติเนี่ยเพิ่นสิขายจนเบิดพู้นละ เพิ่นจั่งฆ่าใหม่ เนื้อก็บ่ได้สดปานใด ถ้าอยากกินเนื้อสดนี่ต้องวันอาทิตย์ ตลาดนัดที่วัง แม่นบ่ เอิ้นตลาดนัดที่วังบ่ดู หน้าบ้าน คันจ่งไว้มันก็บ่ได้กินนะครับผม ก็เลยเฮ็ดเบิดเลย กินบ่เบิดก็จั่งไปอุ่นเอามื้ออื่น คือจั่งพริกติดแข้ว <laughs> ตกใจ เบิ่งตอนตับ ตับนะครับเนี่ย ตอนใหญ่ ว้าย แต่ไปซื้อเขากินนี่บ่ได้ซื้อดอก ปกติเสาร์อาทิตย์ผมไปขายรองเท้านะครับนะ ช่วงนี้ก็โรคโควิดระบาดหลาย รองเท้าก็บ่ได้ขาย โอ้ย กินบักว่าบักโดนอยู่ ยังเหลือส่ำเก่าอยู่ เหลืออีกเป็นจาน ก็สิเอาไว้อุ่นกินมื้ออื่นเช้านั่นแหละ กินบ่เบิดดอกปาน โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ